ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว ทั้งในด้านวัฒนธรรม มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ซึ่งถือเป็นจุดแข็งของกลุ่มภาคตะวันเสริม การท่องเที่ยวและบริการในการท่องเที่ยวให้มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น เพื่อดึงดูดให้นักเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เพิ่มขึ้นในพื้นที่ของกลุ่มภาคเหนือตอนบนนะคะ ปรับตัวให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในเรื่องของการที่เราเจอวิกฤต โควิดผ่านมานะคะ หลักสูตรที่ 1 ค่ะ เป็นการฝึกอบรมสุดยอดทักษะสำหรับในครั้งนี้เรามีวัตถุประสงค์ในการที่จะยกระดับผู้ประกอบการ Wellness Tourism ในกลุ่มผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรม
ด้านอุตสาหกรรมการให้บริการ และในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยุค Next Normal การท่องเที่ยวนั้นมีความสำคัญด้านเศรษฐกิจ เมื่อการท่องเที่ยวสามารถให้ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนครับที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมในวันนี้สำหรับบุคลากรด้านอุตสาหกรรมการให้บริการ และในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในยุค Next Normal ก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง ที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดให้การเดินทางท่องเที่ยว สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชน ผู้ประกอบการในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง
ว่าเมื่อวานตอน